สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แหม่มจะพาคุณผู้ชมมาชมทางเข้าที่ดินเงินผ่อนที่ น่าจะสะดวกกว่า เมื่อวานที่แหม่มมาทำคลิปนะคะ พอเราเห็นป้ายแล้วเนี่ยให้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ ตามถนนลาดยาง
ใช่
แล้วเจอป้ายโรงเรียนนะคะ เจอป้ายโรงเรียนสิริบ้านไร่ ให้เราเลี้ยวซ้าย เช่นเดียวกันค่ะ
ออกไปถนนใหญ่ได้ด้วยนะคะเนี่ยเขาเขียนอยู่เนี่ย
นี่ค่ะ ใช่เขาบอกว่าออกไปถนนใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้ แสดงว่ามา
ทางนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
มา ออกไปจากตรงนี้ได้เนาะ พี่นัทนี่ค่ะ แล้วก็จะถึงแล้วนั่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่คือ นี่คือที่ดินเงินผ่อนนะคะ บ้านไร่ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันนะคะ เลยป้ายสีน้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะคะคุณผู้ชมอยู่แถวๆที่คุณผู้ชมเห็นว่ารถจอดอยู่นะคะ ประมาณนั้นก็จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยใกล้เคียงกันปลูกบ้านตลอดแนวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นเพื่อนบ้านอยู่แถวแถวนี้ใกล้ๆกันนะคะนี่วันนี้มีลูกค้ามาชมที่ดินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขออนุญาตไปพูดคุยกับลูกค้าก่อนนะคะ นี่ค่ะถึงที่ดินแล้วซ้ายมือนะคะ เยื้องๆกับรั้วสีขาวๆเนี่ยค่ะ ของเพื่อนบ้านนี่รถสวนกันแบบชิลๆนะคะคุณผู้ชม ซ้ายมือคือที่ดินเงินผ่อนนะคะ ที่กำลังรอคิวรังวัดอยู่ ขอบคุณค่ะ สนใจติดต่อสอบถามแหม่มได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ